ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านครั้งหนึ่งสมัยอาตมาอุปถากเจ้าประคุณสมเด็จอยู่ที่ศาลาแปดสิบสี่ปีนั้น มีโยมมาขอโอกาสถวายปัจจัยท่านนะ โยมบอกว่าท่าน โยมจะพาญาติออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู เข็นเตียงมาแล้วจะมาถวายท่านก็อนุญาตนะโยมนะ พอวันนัดจริงที่จะเข็นเตียงมาปรากฏมาไม่ได้ มาได้แต่โยมคนนั้นนะนะ มาถึงก็เปิดวิดีโอคอลละอ้าวเตรียมตัวรับนะเตรียมตัวอนุโมทนานะถวายท่านก็สาธุอาตมาเห็นดังนั้นก็เริ่มกำมือเราแล้ว เอ๊ะ ตอนนี้มือเรายังมีแรง เอ๊ะขาเรายังมีแรงเอ๊ะ เมื่อเรายังมีแรงเราจงแปลงเป็นบุญ เมื่อมีแรงจงแปลงเป็นบุญ มีแรงอยู่จงลงมือทำซะ เราจะทำสมาธิก็ได้ห้านาทีหนึ่งเวลาห้านาทีสองเวลาหรือห้านาทีสามเวลาก็ได้ให้มันแปลงเป็นบุญไว้ก่อน แล้วดีด ดีดคำว่าเดี๋ยวก่อนเนี่ยกระเด็นออกไปซะ เดี๋ยวก่อนอยู่นั่นนะเดี๋ยวก่อนดีดมันปลิวแล้วลงมือทำห้านาทีไม่เหลือเวลาเชียวเหรอใช่ไหมรูดสมาร์ทโฟนปื๊ดเดียวก็ครึ่งชั่วโมงแล้วห้านาทีไม่มีเวลาเชียวเหรอใช่ไหมมีแรงจงแปลงเป็นบุญ สองนะ ผู้ที่ประมาทย่อมเศร้าโศกไปกาลนานนะ หมายความว่า เสียใจ เสียใจไปภายหลังนั่นแหละ ยิ่งมีชีวิตอยู่ยิ่งเสียใจอยู่ในชีวิตนี้ ยิ่งลาลับจากโลกใบนี้ยิ่งเสียใจหลังโลกใบนี้อีกดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องลงมือแปลงเป็นบุญซะนะไม่อย่างนั้นจะเสียใจไปสิ้นกาลนานและ ผู้ที่ประมาทนั้น หากรู้ตัวได้นะก็เปรียบเหมือนกับพระจันทร์ที่โผล่พ้นเมฆหมอกออกมายังความสว่างให้โลกใบนี้เช่นเดียวกันถ้าเราเนี่ยรู้ตัวทัน <laughs> ยังรู้ว่าเราจะต้องทำบุญเนี่ยเอาละใจเรายังมีความสว่างอยู่บ้างนะแม้กระทั่งเผื่อแผ่คนอื่นต่อไปได้ด้วยนะเหมือนกับพระจันทร์ที่ส่องสว่าง ให้กับโลกใบนี้นั่นเองก็ขอฝากไว้นะเมื่อมีแรงจงแปลงเป็นบุญนะผู้ประมาทนะก็ย่อมเศร้าโศกไปสิ้นกาลนานเสียใจไปภายหลัง ดังนั้นแล้วผู้ประมาท ถ้ารู้ตัวแล้วก็ก็เปรียบเหมือนกับพระจันทร์ที่โผล่พ้นเมฆหมอก ดีดมันให้ปลิวไอเดี๋ยวก่อนเนี่ยลูดสมาร์ทโฟนปุ๊บเดียวก็ครึ่งชั่วโมง เอาห้านาทีนั้นออกมานั่งสมาธิซะขอเจริญพร